I'm coming to help.
An enemy
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์โยก
Our middle lane tower is under attack.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมนะนี่ Camelot Channel วันนี้อีกเช่นเคยนะผมนะวันนี้ตัวละครที่มีชื่อว่า Kil'Groth นั่นเองนะผมนะซึ่ง Kil'Groth เนี่ยก็ได้รับการ buff มาจากทาง GM แล้วนะในที่สุด Kil'Groth เราเนี่ยก็ได้รับการ buff มาสักทีนะแต่ก็ผมมองว่าเป็นการ buff ที่ค่อนข้างเล็กน้อยนะไม่ได้ทำให้ Kil'Groth เนี่ยเล่นง่ายขึ้นเลยเอาจริงๆนะ ด้วยการ buff ที่ว่าเพิ่ม damage ของ skill 1และ 2 แล้วก็ลด cooldown ของ skill 1นะครับผมนะ ผมมองว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ก็อย่างน้อยก็ buff เนาะเออ buff ก็ buff เรียกร้องอะไรมากไม่ได้นะครับตัวเขาไม่ใช่ลูกรักนะ อ่ะก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะไปรับชมกันแล้วเนี่ยว่าการ buff Kil'Groth ในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ Kil'Groth กลับมาเล่นได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าเนี่ยก็ก่อนจะไปรับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะผมนะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
You have defeated an enemy.
ก็เปิดมาคือคิวกันยับครับตรงนี้ <laughs> รีก่อนเลย เปิดคลิปมา ก็หลังจากรีมาแล้วเพื่อนเราถูกรุมสกรัมอยู่แบบนี้ผมมั่นใจว่าเข้าไป2 1อาจจะสู้ไหวแล้วกด skill 2แล้วเปิด ulti ขึ้นมาแต่ชิปหายเลือดไม่เด้งครับผมแบบนี้แย่เลยทีเดียวเชียวตีอยู่ตรงนี้กับฉีหนึ่งตัวแล้วมีเพื่อนมาซ้อนจากทางด้านของข้างล่างครับผมนะกด skill 2สไลด์ skill 1เข้าไปตีฉีอยู่แบบนี้แลกหมัดกันอยู่แต่ผมมี fairy ยิงฉีเก็บไปได้ครับผม ก็ขอตัวไปรีโอ้ยเจอเตียวเซียน <laughs> เรามีหนึ่งอยู่สไลด์หลบอยู่ครับไม่ต้องกลัว โอเค เราก็ไปรีกันก่อนเลย
An ally
การรีของปลาไหลในบางช่วงเนี่ยอาจจะเข้าป่าฟาร์มก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวปลาไหลเนี่ยมันมีความสามารถทางด้านของการดูดเลือดเป็นอย่างมากนะครับทุกคนนะไม่มากแหละเออก็น้อยกว่าเมื่อก่อนอย่างมาก <laughs> เดี๋ยวนี้คือดูดเลือดน้อยมาก แต่เมื่อก่อนแบบดูดแรงนะดูดจวบๆเลยนึกว่าปิงที่ไหนได้นี่ปลาไหล ก็เก็บมังกรก่อนละกันนะครับผมนะ เหมือนทางด้านฝั่งตรงข้ามจะเข้ามายุ่งแบบนี้น้องเตียวเซียนกด punish ลงหัวไปแบบนี้สไลด์ skill 1เข้าไปแต่ลิเลน่าเก็บไปได้ตรงนี้ทางด้านของโตโร่และมีเทลอยู่กด ulti มาซอยโตโร่แบบนี้กด skill 2ขึ้นมาพยายามจะดูดเลือดและลังเลระหว่างจะตีกับโตโร่กับเทลตรงนี้รอดทั้งคู่ครับผมทั้งโตโร่ทั้งเทลโอ้โห ตรงนี้มีเพื่อนบวกกันอยู่สไลด์ skill หนึ่งเข้าไปเลยหรือเปล่ากด skill สองสไลด์ skill หนึ่งเข้าไปก็แล้วกด ulti ยังซอยหยานอยู่ตรงนี้เก็บเป็น Onslaught จากทางด้านของคิวกรอดและมีบีแจนขี่รถมาจากทางด้านซ้ายมือผมนะเข้าไปช่วยบีแจนก็สไลด์เก็บ kill ไปได้เป็น double kill จากทางด้านของคิวกรอดและบีแจนเราโดนป้อมตีตายไปนะตรงนี้ โอเคดูดลงดูดเลือดกันก่อนครับผมตรงนี้เหมือนฉีจะตีบนแต่เอ๊ะเปลี่ยนใจดีกว่านะกลับมา ซองงอทางด้านของเตียวเซียนคนสวยตรงนี้ อาจจะได้ก็ได้นะแต่เขามีเกาะไงผมไม่มีอะไรที่ไป slow เขาไม่ให้วิ่งหนีได้เลยนะตรงนี้ยังไงก็ต้องลองเสี่ยงกันก่อนกด skill 2แล้ววิ่งเข้าไปกด ulti วิ่งตามไปแบบนี้ไม่รอดนะผมนะหมายถึงว่าผมยังไม่ได้ ชีกอนนี้แม่งตามใครไม่ทันจริงนะตัวเนี้ย กด ulti แล้ววิ่งไปหวดเตียวเซียนแบบนี้บอกเลยว่ามี skill หนีเนี่ยคิวกอดโคตรชอบครับผม ใครที่ไม่มี flick หรือไม่มี sprint ในช่วงเวลานั้นเนี่ยคิวกอดชอบมากนะทุกคนนะ คือก็มันเล่นยากตัวที่ว่ามันไม่สามารถตามใคร อะไรวะเนี่ยบีแจน โอ้โหแล้วเรียกอย่างดีนึกว่าจะไปใส่ฉี่ที่ไหนได้ไปชนหิน เอาไม่เป็นไรฮะมาหาเงินกันก่อนและเหมือน minimap เนี่ยหยานกำลังใส่กับลิเลน่าอย่างเมามันเลยนะตอนนี้ลิเลน่าเนี่ยมีอาญาเกาะหัวอยู่ตลอดเวลาไม่รู้จะเกาะแม่งทำไมนักหนา ตรงนี้กลางสามฮะถ้าเกิดว่าล้วงถึงตัวเทลเนี่ยก็จะเล่นง่ายกันมากแล้วกด ulti กด2พุ่งเข้าไปแบบนี้พยายาม punish ลงหัวเทลเพื่อลดความเร็วในการเคลื่อนที่และข้างหน้ามีบีแจนมาปิดอย่างนี้เก็บ kill ไปได้จากทางหน้าของคิวก็เป็น legendary ตรงนี้หลบแข็งมาผมแล้วยังหวดอยู่บีแจน XQ เก็บ2ไปได้ตรงนี้เหลือฉีอยู่1ตัวพยายามจะวิ่งออกไปแล้ววิ่งตามไปอยู่แบบนี้เหมือนมีเพื่อนมารับหรือเปล่าแล้วหยานเปิด ulti เข้ามาเอ้ยยังไม่ได้เปิด ulti แล้วเก็บ kill หยานไปได้ก่อนครับผมโอ้โห ลิ้นนี่พันกันไปหมดฮะไม่ได้ใช้งานนานแหม <laughs> ไม่ได้ใช้งานลิ้นนานฮะ
Let me get the buff. Dragon and
โอเคกด2เข้าไปดูดเลือดป้อมได้นะสำหรับเจ้าตัวทางด้านของคิวก็อตเนี่ยชอบตรงนี้นะฮะที่มันดูดเลือดป้อมได้เฟลฟ้าวดี มาตีทางด้านของมังกรกันดีกว่านะครับผม ก็หลังจากที่ตีมังกรเสร็จแบบนี้จะหวดกันเลยหรือเปล่าเข้าไปหวดแนวหลังรัวๆเขาบอกเลยว่าโคตรจะแรงไม่รู้เป็น damage ผมหรือลิเลน่าแต่นะดูทรงแล้วน่าจะลิเลน่านะตรงนี้สไลด์ skill หนึ่งเข้าไปแล้วกด ulti วิ่งตามนี่ฮะมี buff แดงคอยช่วย slow อยู่แล้วโตโร่เบ่งพลังแบบนี้บอกเลยว่าไม่ได้ช่วยเก็บเป็น legendary จากทางด้านของคิวกอด โอเคก็มาตี Infinite Layer แล้วก็ปล่อยเลนล่างฮะเลนล่างไม่มีใครเคลียร์นะ ตรงนี้สั่งเพื่อนบอก Attack แล้วแบบนี้กด ulti แล้วเข้าไป punish ลงหัวแล้วยังซอยอยู่แต่ว่าเทลโคตรจะฟรีตรงนี้พยายามวิ่งไปหาเทลแต่ก็ตายก่อนครับผม นี่แหละฮะข้อเสียของปลาไหลก็คือมันตามใครไม่ทันนะผมนะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับปลาไหลเราเนี่ยตานี้บอกเลยว่า เฮ้ยเหนื่อยใจนะเหนื่อยใจเหมือนเดิมมาเล่นยากครับทุกคนปลาไหลเนี่ย ถ้าอยากจะให้ดีต้องแบบว่า2ตี slow อะไรแบบนี้นะ1ลด cooldown ให้มันมากกว่านี้หน่อยก็ได้จะทำให้มันเล่นง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าข้อเสียของปลาไหลเนี่ยคือมันตามฝั่งตรงข้ามไม่ทันนะผมนะ อันนี้เนี่ยก็ได้เป็น MVP ไปนะครับผมนะสกอร์ก็ประมาณนี้เลยค่า11ตาย1เอ้ยถูกแล้วค่า11ตาย1 assist 9นะไอเทมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะส่วนทางด้านของรายละเอียดเนี่ยก็ประมาณนี้เลยทำ damage ค่อนข้างเยอะนะ เอาล่ะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างแล้วสำหรับเจ้าคิวก่อนที่ได้รับการ buff มาเนี่ยผมเนี่ยไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเลยนะ ลองไปเทียบกับคลิปเก่าๆที่ผมลงไปเนี่ยก็เป็นคิวกรอสเหมือนกันนะลองไปดูว่ามันแรงขึ้นหรือยังไงมันเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าแต่โดยความรู้สึกของผมเนี่ยที่เคยเป็น main คิวกรอสระดับประเทศมาก่อนนะผมมองว่ามันไม่ต่างเลยนะผมชอบแบบเมื่อก่อนมากกว่ามันทั้งดูดเลือดแรงตีแรงอะไรอย่างนี้นะ นั่นแหละก็เพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันได้นะอาจจะเข้ามือแต่ก็อย่าไปหาทำใน rank สูงๆนะครับทุกคนนะ มันเล่นยากนะเอาจริงๆเล่นยากมาก อ่ะก็หวังว่าจะได้รับความสนุกได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆไปจากคลิปนี้นะผมนะก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ